สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูคำพันธ์จะสอนในหน่วยที่ สิบสาม นะคะ การอ่านวิเคราะห์คำประพันธ์กาพย์ยานี สิบเอ็ด ซึ่งคุณครูคำพันธ์จะเป็นผู้สร้างแล้วก็พัฒนานวัตกรรมเป็นคนประพันธ์กาพย์ยานี สิบเอ็ด ขึ้นมานะคะ ใน ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครูก็สอนในเรื่องของการวิเคราะห์คำประพันธ์ในเรื่องของอักษรนำล้ำค่านะ ก็คือแต่งคำประพันธ์กาพย์ยานี สิบเอ็ด แล้วก็ให้นักเรียนอ่านวิเคราะห์คำประพันธ์ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์คำประพันธ์ เมื่อนักเรียนอ่านและวิเคราะห์คำประพันธ์เสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอก ซึ่งเป็นคำที่อยู่ในเนื้อหาจากคำประพันธ์ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เชิญชมเลยค่ะพี่น้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้น่ารักจังเลยเนาะอ่าปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หัวเราะฮ่าฮ่า อุ้ยดีใจจังเลยดังๆค่ะ ดังๆค่ะ สุดยอดเลยมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือชักแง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 กชัก อ้าวจะชูมือแล้วนะ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวายืนไหม อ่า แถวนี้มาอยู่ตรงนี้อ่าแถวนี้มาอยู่ตรงนั้นขอขอไว้นะคะ นะคะเราทำอะไรว่องไวนะคะชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ซ้ายเอวไปมา ไม่ดังเลยค่ะยักไหล่ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาฟงฉิงจิงฉิงอะฟงฟงฉิงอ่ะจิงฉิงอะฟงฟงฉิงอ่ะจิงฉิงฟงฟงฉิงเดินนั่งเดินเดินนั่งเดินเดินเดินนั่งเดินตึงตึงป้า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  หากเรากำลังสบายจงปรบมือพันครับครับหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพันฮ่าฮ่า หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน อุ้ยฮ่าฮ่าไม่ดังเลยตั้งสามสิบคน ตั้งสามสิบกว่าชีวิตไอ้สามสิบชีวิต หากว่าเรากำลังสบายก็หมกหัวพันปึ๊บปึ๊บหากว่าเรากำลังสบายก็หมกหัวพันปึ๊บปึ๊บหากว่าเรากำลังสบายก็คือเผาพันปั๊บปั๊บหากว่าเรากำลังสบายก็คือเผาพัน อ่านั่งกระทืบไม่ได้ต้องยืนกระทืบใช่ไหม นั่งลงค่ะ งงเหรอลูกงงเหรอ มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา โยกย้ายสายเอวไปมา โยก
ย้ายสายเอวไปมา
มาฝึกเขียนเรียนกออากาสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทย มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงราดังๆหน่อยค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องดังๆแม่จ้า มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา มามาเรียนภาษาไทยให้สนุก
สดใส
ให้หัวใจเริงรา โยกย้ายสายเอวไปมา โยกย้าย
สายเอวไปมา
มาฝึกเขียนเรียน สนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยอ้าวมามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใส
ให้หัวใจเริงรา
โยกย้ายสายเอวไปมา
โยกย้ายสายเอวไปมา
มาฝึกเขียนเรียนกออากาสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮา
มาเรียนภาษาไทย
ชักแงะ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 ชัก
แงะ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 
ชัก
แงะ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 
เป็นยังไง เอานั่งดีๆนั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงต้องเข้มแข็งเป็นผู้ชายเข้มแข็ง โอ้ไปหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสู้สู้
สู้
สู้สู้
สู้
เดี๋ยวเราให้กำลังใจชันเอ่ออะไรนะ อ่าแชมเปญสู้สู้
สู้
สู้สู้
สู้
เราสู้
เราสู้
โอเคค่ะอ่าค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนตามคำบอก การเขียนตามคำบอกของเราก็คือ ทุกคนจะต้อง อ่านสะกดคำไปด้วย แล้วก็เขียนไปด้วย เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก ในชั่วโมงที่แล้วเรา เรียนเกี่ยวกับอักษรนำใช่ไหม อักษรอนำโยจำได้หนอมีสี่คำอ่ะพูดดิอักษรอนำโย ได้หนอ
มีสี่คำ
อย่าอยู่อย่างอยากนำเร่งจดจำให้ขึ้นใจใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาไหมเราเรียนไปแล้วเราต้องจำได้เอาใหม่เลยอักษรอนำโยจำได้หนอมีสี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากนำเร่งจดจำ
ใช่
เร่งจดจำให้ขึ้นใจ เอาใหม่เร่งจดจำให้ขึ้น
ใจ
เอาอักษรอนำโยใหม่ดังๆพร้อมกันเตรียมตัว หนึ่งสองสาม อักษรอนำโย จำได้หนอมีสี่คำอย่าอยู่อย่างอยากนำเร่งจดจำให้ขึ้นใจ เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่พร้อมพร้อมเพรียงกันเลยค่ะเอาใหม่เลยค่ะเราเรียนไปแล้วเราต้องจำได้คำคำบทร้อยกรองที่ครูคำพันธ์เป็นผู้ประพันธ์ขึ้น เอาใหม่หนึ่งสองสาม อักษรอนำโย จำได้หนอ
มีสี่คำ
อย่าอยู่อย่างอยากนำเร่งจดจำให้ขึ้นใจ เอาใหม่ เร่งจดจำ ให้ขึ้น นักเรียนทำท่าให้เข้มแข็งเลยลูก เอาใหม่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะคนละวรรคนะคนละวรรคนะอ่าครูจะเป็นคนวรรคแรกนะ ครูก็จะบอกว่าอักษรอนำยออันนี้ก็จำได้หนอมีสี่คำอันนี้ก็อย่าอยู่อย่างอยากนำอ่ากลุ่มนี้ก็เร่งจดจำให้ขึ้นใจ เข้าใจยัง กลอนบทหนึ่งมันจะมีสี่วรรค ครูพันจะเป็นคนขึ้นวรรคแรก เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เอาเริ่ม อักษรอนำยอจำ
ได้หนอมีสี่คำ
หนอ มี อ่าดังๆกว่านี้ อย่าอยู่อย่างอยากนำเร่ง
ให้
ให้
ขึ้นใจ
เอาไหมอันนี้เป็นการซ้อม เอ๊ะใครนะได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนนะใครไม่ active ใครไม่ active เอาเริ่มใหม่นะ ครูจะขึ้นแล้วนะ อักษรอนำยอ จำ
ได้หนอ มีสี่คำ
เอามือใส่ด้วยให้เขารู้ด้วยว่ามีสี่คำ เอาใหม่ช้าขึ้นช้าพอครูพูดจบขึ้นเลยนะเดี๋ยวตายเดี๋ยวเป็นหนอนนะใครช้าเป็นหนอน ใครช้าเป็นหนอนหัวใครอยากเป็นหนอน ใครไม่อยากเป็นหนอน อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเราไม่เป็นหนอนเนาะเรา active เราเป็นคนกระตือรือร้นนะเอาเริ่ม หนึ่งสองสาม อักษรอนำย่อ
จะได้หนอมีสี่คำ
มืออยู่ไหนคะเอาใหม่ค่ะไม่ผ่านค่ะ เอาหนึ่งสองสามเตรียมระวังอักษรอนำย่อ
จำได้หนอมีสี่คำ
เต็มสิบได้แปด อ่ายายุ ยายูยางยางนำเต็มสิบได้สอง เร่ง เร่งกด
จำให้ขึ้นใจ
เต็มสิบได้ห้า ใครได้มากกว่าเพื่อน อุ้ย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  ทีนี้จะแข่งกันแล้วนะเอารอบสุดท้ายแล้วนะ เอาแล้วนะเอาคุณครูมันจะขึ้นก่อนเอา กลุ่มนี้อยากขึ้นไหมอักษรอนำยอไหม อักษรอนำยอครูจะขึ้นแทนเป็นจำได้หนอมีสี่คำนะ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบใครแพ้คนนั้นไอ้ใครชนะคนนั้นได้ขึ้นก่อนเลย หนึ่งสอง เอาเป่ายิงฉุบสองคนสิเอาเป่ายิงชุบใครแพ้ ครูพัน อ่ะครูได้ขึ้นวรรคสองเอาเธอแถวนี้ได้ขึ้นวรรคแรกเลยเอาเลยค่ะอักษรอยอเลย หนึ่งสองสาม
อักษรอนำยอ
จำได้หนอมีสี่คำเอากลุ่มนี้อย่า ยางอยากนำเร่ง
จำให้ขึ้นใจ
เอาพวกนี้ไม่ขึ้นใจเหรอ เอามาอีกรอบหนึ่งมาใครจะชนะ ใครชนะ เอาครูมันครูมันได้ขึ้นนะอักษรอนำย่อ
จำได้หนอมีสี่คำ
เอาใหม่ช้า เอาใหม่ เอาครูแพ้อีกแล้วอ่ะเอาขึ้นเลยอักษรอนำย่อ
อักษรอนำยอ
จำได้หนอมีสี่คำยาอยู่ เอาดัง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  เร่ง ให้ กลุ่มนี้เต็มสิบได้ศูนย์ ก็ขึ้นช้าน่ะใช่ไหม ใช่ไหม เออกลุ่มนี้มัวแต่นอนหลับ อย่านอนหลับสิเดี๋ยวไม่ทันเขาเอาใหม่เอามาเอาใหม่เอาแพ้แพ้เป่ายิงชุบใครแพ้ เอาเอาตาเธอได้ขึ้นก่อนเอาเร็วๆอักษรเลย
อักษรอนำยอ
เอาดังกว่านี้เอาให้ถึงปากซอยเลยเอาให้ถึงวัดเลยหนึ่งสองส ม จำได้หนอมีสี่คำ อย่าอยู่อย่าอยากนำเร่ง
ขึ้นใจ ให้ขึ้นใจ
แต่พวกนี้ช้ามากเลยนะ เอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาของอน้ำยอมีกี่มีกี่คำนะลูก มีอะไรบ้าง มียาอยู่ ยางยา อ่ามีสี่ตัว มีสี่คำ เอาทีนี้จะเขียนตามคำบอกแล้วนะ พร้อมหรือยัง พร้อมเบอร์เบอร์นะคะ หนึ่งครั้งหัวเราะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ หนูพร้อม คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า อย่า สะกดยังไง อยอาอย่าอย่าไม่เอกอย่าเขียนเลยอยอย่าอย่าไม่เอกอย่า ไม่เอกอยู่ตรงไหนลูก เก่งมากค่ะ เต็มสิบได้สิบเลยค่ะ อยอย่าอย่าไม่เอกอย่าอนำยอนะลูกนะ ยาเขียนเลยลูกจ๋าเขียนเหมือนกันเลยสองแผ่นเขียนเหมือนกันนะลูก ตะดึงตะดึงตะดึง เสร็จยังคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไหน สะกดอยอย่าอย่าไม่เอกอย่าก่อน ไม้เอกอยู่ตรงไหนลูก เก่งมากครูเดินสำรวจดูแล้วเมื่อตะกี้ครูให้เต็มหมดเลยค่ะน่ารักที่สุดในสามโลกเก่งเก่ง ชื่นชมชื่นชมนั่งตัวตรง ตาดูหูฟัง พร้อมที่จะเขียนคำที่ สอง อยู่
อยู่
สะกดสะกด
อยู่ไม่อยู่ อยู่อยู่ไม่อยู่
สะกดดังๆครูไม่ได้ยินค่ะ เขียนเลยลูกเขียนเลยอยออ่างยอยักษ์อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่เร็วๆค่ะสะกดดังๆลูกสะกดดังๆเราไปเจออย่าอยู่อย่างอยากเราจะได้อ่านได้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เขียนสื่อสารได้
อยู่ไม่อยู่แล้วครับ
ใครจะได้ยกมือ เห็นไหม ก๊อฟก็เขียนถูก เนี่ยนักเรียนประโยชน์ของการตั้งใจเรียนนะจะเขียนถูกกันหมดเลยแล้วก็อ่านแจกลูกคล่องด้วยเขียนถูกไหมลูก นั่นเห็นไหมเออเขียนถูกหมดทุกคนเลยเราเก่งหมดทุกคนเลยสุดยอดลูกสุดยอดลูกแม่ เออลูกแม่สุดยอดทุกคนเลยค่ะ พร้อมไหมคะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว คำต่อไป อยาก
ยา
ดังๆค่ะ ออยอาหยาหยาก็อยากอู้อยากกินเด้อยากกินก๋วยเตี๋ยว ออยอาหยาหยาก็อยาก มาตาแม่กกมาตาแม่กกไก่ไข่ควาย ก็ไก่สะกดนี่หยุดในมาตราแม่กกแม่กกแม่กกกกกกกเอากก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 กอไก่สะกดใช่ไหม เอาต่อไปค่ะตัวอะไรคะ ยางสะกดยังไงยางอยอาหยาหยางอยางยาง ดังๆค่ะพี่น้อง เก่งมากค่ะ อยอาหยาหยางอยางยังไม่เอกยาง
แล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไหนกูเดินดูสิ โอ้โหเกินคาดเลยค่ะ เกินคาดเลยลูกเกินคาดเลย ไม้เอกอยู่ตรงไหนลูกไม้เอกอยู่ตรงไหน ได้เต็มสิบเลยเอาต่อไปค่ะ ฟังดีๆนะเดี๋ยวครูจะพูดเบาๆครูจะพูดเบาๆกระซิบกระซิบเบาๆถ้าใครตั้งใจฟังก็เขียนได้ อะไรนะที่นำมา สะกดยังไง ใช่เลยเอาสะกดคำว่าหวีพร้อมกัน หอหีบนำวอแหวนอ่าสระอีอยู่ตรงไหนลูก อ่าสระอีอยู่ตรงวอแหวนหอวออีหวีใครเสร็จแล้วยกมือชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่สายเอวไปมา ยักไหล่สายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวา แล้วก็มาโป้งเฉง โป้งตุ้งอ่ะเฉงโป้งตุ้งเฉงเฉงโป้งตุ้งเฉงเฉงโป้งตุ้งเฉงเดิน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 ป้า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  นั่งลงค่ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อย เมื่อยหลายพี่น้องแมว ต่อไปค่ะ เขียนได้หรือเปล่านะ คำเนี้ย หอวออาหวาหวาดอหวาสะกดดังๆค่ะ หวาดแปลว่ากลัวหอวออาหวาหวาดอหวา หอหีบนำวอ สะกดดังๆหอหีบนำวอแหวน หอวออาหวาหวาดอ หวา สนับเพชร นั่งดีๆอย่าเอามือค้ำคางนั่งตัวตรงๆเออหอวออาหวาหวาดอ เออไหนดูสิ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ
ป้าดลูกแม่มีแต่คนลายมือสวยๆไหนดูสิเกียรติศักดิ์เนี่ย เกียรติศักดิ์เป็นยังไงลูก ได้ไหมลูก ป้าดไหนล่ะลูกหอวออาหวาสระอาลูกหอวออาหวาหวาดอหวาดพูดสิลูกหอวออาหวาหวาดอดอลูกดอดอเด็กจ้าโอเคค่ะสะกดสิลูก
ว้าวว้าวว้าว
ปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะ ช่วยๆค่ะพี่น้องช่วยๆค่ะ ต่อไปค่ะ หอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวันหอวอไอไหวหวันไหว อ่าหอหีบนำวอแหวนลูกหอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวันหอวอไอไหวนักเรียนขาเขียนคำว่าหวันก่อน เขียนคำว่าหวันให้ได้ก่อนแล้วค่อยเขียนคำว่าไหวนะ หอหีบวอแหวน แล้วก็ใส่ไม้หันอากาศบนวอแหวนอ่าหอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวันไม่เอกอยู่บนไม้หันอากาศ อ่าหอหีบวอแหวนไม้หันอากาศ หอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวัน อ่าไม้หันอากาศแล้วก็นอนหนูก่อนครับ หอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอก วันนักเรียนหอวอ หอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวันแบบนี้นะ ต่อไปเขียนคำว่าหอวอไอไหวเขียนทีละคำหอวอไอไหวอะไรมันอยู่ข้างหน้า สระไอ สระไอใช้ไลบัตตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋า จงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีเสร็จหรือยังหวั่นไหว ใส่ใส่อะไรลงไปใส่สระไอไม้ มาลายหอวอไอไหวใครถูกยกมือ ใครถูกยกมือเก่งมากค่ะ หอวออาวาวานอหวันหวันไม่เอกวันหอวอไอไหวหวันไหว ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ หอโนอาเอ้ยต่อไปเขียนคำว่าหน้าสะกดดังๆ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ อ่าไม้โทอยู่ตรงไหนลูก ไม้โทอยู่ไหนลูก ดีมากค่ะไปเต็มสิบเลยค่ะหอนอหนาหนาไม่โทหน้า เดี๋ยวหรือยังนะ เก่งมากลูกเห็นไหมหนูตั้งใจเรียนหนูก็เขียนได้เออไม่โทรอยู่หอนอนอนี่นอหนูก่อนลูกนอหนูก่อนหอนออาหนา หอนออาหนานักเรียนฟังนะเวลาเราเขียนให้เราเขียนตามที่เราแจกลูกนะลูกนะ เออหอนอหอนอ อ่าแพทหันหน้ามาแพทหันหน้ามาค่ะอ่ากลุ่มนี้หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาเดี๋ยวให้เพื่อนสะกดเอง โอเคนะคะเพื่อนจะได้เก่งๆนะลูกนะ นักเรียนคะฟังครูนะการการเขียนสะกดคำเนี่ยเราต้องอ่านแจกลูกไปด้วย ถ้าเราอ่านแจกลูกถูกเราก็เขียนสะกดคำถูกอ่าแพทย์หันมาค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนใช้ความสามารถของตัวเองนะเพื่อนก็จะได้อ่าเขียนถูกต้องหอนออาหนาหนาไม่โทหน้าเออ หอนอเอาใหม่ลูกทดสอบใหม่หอนอ พูดที่หอนอ เพราะฉะนั้นต้องหอหีบนำสิลูกหอหีบต้องมาก่อนหอนอ หอนอ หอนออาหนาหนาไม่โทหน้าสะกดดังๆที่ลูก ไม้โทอยู่บน ต่อไปเขียนคำว่าหนาวสะกดดังๆ ดังกว่านี้ค่ะพี่น้อง เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะหอนออาหนาหนาววอหนาว นักเรียนเขียนหอนอก่อนเลยค่ะหอนออาหนาหนาววอหนาว เอาต่อไปค่ะ เงยหน้าขึ้นปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง เราไม่ต้องไปลอกคนอื่นเลยเราแจกลูกแล้วเราเขียนของเราแล้วเราจะเก่งมาก อ่าไม่ต้องไปลอกเพื่อนนะลูกคนเก่งคนเก่งของคุณครูทุกคนเลยเป็นลูกครูทุกคนเลยหันหน้ามาแค่แค่หันหน้ามาอย่าไปยุ่งกับเพื่อนนะลูกนะโอเคค่ะ อ่าต่อไปเขียนคำว่าหอนออานานาก็หนัก อ่าหอหีบนำนอหนูหอหีบนำนอหนูสะกดด้วยพูดด้วยหอหีบนำนอหนู อ่าหอนออานานาก็หนักแม่นากาศอยู่ไหนลูกแม่นากาศอยู่ไหน แม่นากาศอยู่ตรงไหนลูก อ่าแม่นากาศอยู่บนนอหนู นักเรียนคำว่าหอนำก็คือหอน่ะนำนักเรียนฟังครูฟังครูค่ะหอนำก็คือหมายความว่าหอหีบน่ะนำนำนำหน้าเพื่อนเลยหอหีบนำหน้าเพื่อนเลยนะคะอ่าหอนอ นอนออานานาก็หนักเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ โอเคค่ะไหนครูขอดูหน่อย โอ้ สวยมากเลยค่ะคุณฤทธิ์คะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ไหนลูก ไหนขอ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 สักแผ่นหนึ่งไหนดูสิลูก ขอแผ่นหนึ่งนะคะอ่า เอาคุณเล่นมาถ่ายผลงานให้ให้กับผู้ชมได้ดูเลยค่ะอ่ะโอเคนะคะ อันนี้ของเด็กสองคนนะคะ อ่า อ่าถ่ายเลยค่ะ อันนี้ผลงานของเด็กนะคะ คือเราสอนในเรื่องของคำวิเคราะห์คำประพันธ์กับยานีสิบเอ็ดซึ่งครูคำพันธ์เป็นผู้ประพันธ์ขึ้น เสร็จเรียบร้อยก็ฝึกสอนนะคะ ฝึกอ่านคำประพันธ์แล้วก็ วิเคราะห์นะสรุปแนวคิด แล้วก็ใบกิจกรรมนี้ก็จะให้นักเรียนเขียนสะกดตามคำบอกจะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถที่จะเขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่มีอักษรนำได้ถูกต้องค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ให้เกียรติมาเยี่ยมชมติดตามช่องครูพันธุ์ ตุลากันในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ห้องครูพันธุ์นี้ก็จะมี สามสิบ คนค่ะ ตอนนี้คือนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณพ่อง่ามชมชื่นในเรื่องของการจักสานตะกร้า แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ